กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่คู่สู่คนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่เตียงก็สิพาพี่พาน้องเข้าไปทางบ้านแก้งกะเบาเนาะพี่น้องเนาะ เมืองไชยบุรีแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่เตียงได้ซื้อ พิซซ่ากับอันเค้กไปให้น้องเพชรดาวันเนาะพี่น้องที่บ่เตียงไปหามื้อนั้นกับบ่จันหั้นแหละเนาะ ที่บ่เตียงไปสัมภาษณ์เราบอกว่าเรา <coughs> อยากกินที่สุดก็คือพิซซ่าพี่น้องเอ้ยอาหารกับเค้กเนาะ เราบ่เคยเป่าเค้กวันเกิดจักเทื่อตั้งแต่เกิดมาแม่เราบอกเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ถือว่า บ่เตียงซื้อไปให้เราหั้นแหละบ่แม่นวันเกิดเราหรอกแต่ว่าสิให้เราเป่าย้อนหลังก็ได้เนาะหรือว่าวันเกิดย้อนหลังก็ได้พี่น้องเอ้ย หนึ่งในนั้นก็คือเราอยากกินนั่นแหละเนาะอยากกินพิซซ่ากับอยากกินเค้กกับอยากกินสตรอเบอรี่พี่น้องเอ้ยเรา อยากสามอย่างเนาะแต่ว่าอยากสุดๆก็คือพิซซ่าพี่น้องเอ้ยแล้วก็ เป็นสตรอเบอรี่นี่บ่เตียงหาซื้อบ่ได้มื้อนี้เนาะเพราะว่าน่าจะบ่แม่นฤดูมันพี่น้องเอ้ย บ่แม่นยามมันหั้นแหละเนาะ ก็เลยได้แต่เค้กกับพิซซ่าพี่น้องเอ้ยแล้วก็นมกับข้าวไปให้น้องเราเนาะไปเบิ่งไปชมนำกัน ว่าเราสิดีใจส่ำใดพี่น้องเอ้ยแล้วก็เราอยู่เรือนหรือบ่หรือจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้อง โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้บ่เตียงก็มาฮอดเรือนเรา เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีแม่ตู้
สบายดี
โดยใส่ล่ะเด้
ลาเอ้ยออกมาหาพ่อเด้อ
ใส่น้องเพชรตะวันเฮา
ออกไว้ลูกไว้เพชรตะวันพ่อมาแล้วไว้ไว้ลูก
โดย
พ่อมาโทษแล้วลูกอ่ะ
สบายดีล่ะ สบายดีใส่แม่เจ้าไปใส่
ไป
อยู่ใน
ยังอยู่ในออกมาแล้วแม่ลูก
อ่ะ เดี๋ยว เฮ็ด เจ้ากินหยังข้าวมื้อนี้นะกับกินข้าวแลงน่ะกินแล้ว
กินกับตำบักหุ่งมื้อเช้า
กินกับตำบักหุ่ง
เอาไปถอกกินแล้วมันบูด
มันบูด <laughs>
กับเขาเรียกมันบูดแม่บ่สบายบ่ได้ทันได้กินแม่ใส่สโลม
ไปเฮ็ดหยังคือให้มันบูด
ซื้อมาแต่เมื่อวาน
ครับ
แม่ตู้หาใส่ชะโลม
แม่แหละบ่สบายลูกโอ้ยปวด
เป็นแนวใดเนาะ
จักเอาแพทย์เพิ่นมากวดมาเนี่ยเพิ่นใส่สโลมไข้ทั้งไข้ทั้งเจ็บ
เป็นไข่แล้วก็ใส่ชะโลมเลย
วินหัวบ่ตู้
เจ็บหัววิน้
โอ
เมื่อยแล้วก็ปวดในกระโตเลยตีนบ่ได้
โดย
เอ้ยแม่ลินทาเด้อ
ตอนนี้หั้นนะ
แม่นแหละ
อ๋อไหวอยู่บ่ถ้าบ่ไหวก็นอนพักก็ได้
แล้วพอดีแพทย์เพิ่นมา ซักเอาแพทย์เพิ่นมาซักยาหมด200,000ใส่สโลมใส่ยาหลายอย่างเพิ่นเฮ็ด
โดยก็ไข้ขึ้นอยู่บ่
ไข้
โอ
ถือว่า ไปครึ่งยังครึ่ง
โดย หากะเป็นมื้อนี้บ่หรือเป็นเมื่อวานนี่
เป็นลายมือแหละแต่แม่หักสู้ทน
อ๋อสู้เอา
ว่ามันนักเลย
แม่ไปกินน้ำก่อน
เป็นลายมือแหละ
เอาสบายดีเอ้ยโดย <laughs> หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำบ่หรือจะได
ว่าสิเอาลูกนอนเพิ่นให้
อ๋อเพิ่นให้บ่
มันฮ้อนก็เลยนั่นบ่ได้นอนซ้ำ
โดยฮ้อนเนาะช่วงนี้เนาะมันมัด มีแต่อาบน้ำอาบในแหละแล้วก็ให้เพิ่นนอน โอ้พี่น้องอากาศมันฮ้อน อันเพิ่นไปซื้อให้เพิ่นกินแล้วบ่นม
โดย
อ๋อกล่องเท่าไรอยู่พี่
กล่อง 75
75,000 โดย เพิ่นจักเดือนนะ
ปีกับ2 เดือน
อ๋อแต่ว่าโตเพิ่นจักน้อยเนาะ
นั่งดีๆเพิ่นให้พ่อให้เพิ่นบ่ให้
โดย <laughs> นั่งฮู้ๆก่อนมื้อนี้เอาถ้ามีแนวให้กินได้มื้อนี้ฮะ
พ่อเอาของมาทอด
อีแหละห้องเลย อีแหละสิกินเค้กบ้า
จะว่าเจ้าอยากหยังอีหล่ะมื้อน่ะ
จากพิซซ่า
พิซซ่า เคยเห็นอยู่บ่หน้าตาพิซซ่าเป็นแนวใด
สีแดง
สีแดงอ๋อแม่นอยู่บ่พิซซ่า
มาแต่เจ้าเด้อ
ตีหนิง
<laughs>
มาไล่เอามาแต่เจ้าแม่
เอาแต่อันน่ะ
โมเมนต์มามี
แต่ว่าจะกินข้าวอะไรบ่ซะมื้อนี้
โดย
เอาระบาวบ่ให้กินนะถ้าจะกินข้าวล่ะยังสิกินได้อยู่บ่ซะ ฮะ
กินได้
กินได้บ่
มื้อนั้นหมดมื้อเดียวพอ
อ๋อ
กินมันแซ่
บ่
กินแล้วกินกินแล้วกิน
ขนมก็ต้มขนมนี่เบิดเลย บ่ แซ่บบ่ล่ะ
ตักบาตรเคย ตื่นมาที่ตักบาตร กินก่อนจ้ะ
บ่จงให้ไปตู้ใส่บาตรน่ะว่ากินเบิดเลยบ่
โดย
บ่
ตื่นมานอนสูดตื่นสวย
นอนตื่นสวย
โดยพัดลมมันเย็น
พัดลมมันเย็น
พัดลมก็เย็นเลย <laughs> เจ้าคือกินหลายแท้เจ้าบ่จันอ้วนบ่
โดย
ฮะ
ได้
เจ้าบ่จันตุ้ยบ่
โดย
โดย <laughs> บ่มีแต่โดยกับโดยอันนี้หมอน้อยนี่ก็คานมาแหละ เอาสามารถมาเบิ่งพี่แม่นอยู่บ่อันแนวเจ้าอยากนี่ มาเบิ่งไว้หน่อยมาเอาไหม
ไปปะ
พี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเอ้ย ฮะ แม่นอยู่บ่แบบนี้
โดย
โดยเฮ็ดได้เอาเฮ็ดได้เอา ไป เอาบักหลามาถือเอาอันนี้ โดยเอา
น้องก็อยากคือน้องก็
เอาอันนี้ของเจ้าบ่ล่ะอันนี้ของเจ้าเด้อ
ของโตพ่อ
นมกับข้าว
ก็น้องขอบใจพ่อเด้อ
นมกับข้าวอย่างละสองกล่องของเจ้าได้คุคนได้คุคน เอาแกะเบิ่งวันนี้ล่ะ แกะเบิ่งดูหาแม่นอยู่บ่หน้าตาพิซซ่ามันเป็นแบบนี้บ่ จะว่าอยากซื้อประจัก
จ้างเนาะ
แม่นบ่ แกะเบิ่งดูนี่
เป็นอยู่บ่
แม่นบ่
โดย
เด้อ <laughs> เตอเบิ่งหาให้อ้ายคนละกล่องเด้อ ปันกันคนละกล่องกับบักหล่า อ่ะ โดย แกะเบิ่งตัวนี้บัดนี้แกะเบิ่งตัวนี้บัดนี้ แม่นอยู่บ่อันนี้เค้กคือเจ้าจากเป่าฮะ ฮะ
แม่น
แม่นบ่ เอาแกะเบิ่งดูนี่แม่นบ่สีนี้บ่เจ้าบ่จังได๋
โดย
เฮ็ดได้แล้ว
แม่นอยู่บ่ แกะบัดนี้แกะแหละ เอาเทียนมาจูดแล้วกระเป๋าแล้วบัดนี้
แกะแบบเป็นว่าแกะบ่เป็น
เฮ็ดนี่มันมีอันนี้อยู่ละ
แกบ่เป็น
เฮ็ด
แกะไม่ติดว่ะ
มันมีสกอตเพิ่นเอาสกอตติดไว้นี่
เฮ็ดลูก อันนี้เจ้าก็จะแก้บ่ลูก
นี่ นี่
ของอีหลาน พี่ลูกของเจ้าลูกหลาน
อ้าว นี่งามบ่ งามบ่
บ่ฮู้ลุง
บ่ฮู้เห็นแต่ไปได้ไปกินน้ำมูก
ใจหลาย
เอาบักหล่าแกะดูของเจ้าค่ะแกะแกะแกะ
คือกัน
หืม
คือกัน
คือกันบ่
คือ
นี่บ่เอ้าบักหล่าอยากได้สีขาว งามบ่ของเจ้า
แกะหอยเด้อ
ได้แน่
เจ้าเคยไปอันน่ะเป่างานมันเกิดเพิ่นเฮ็ดอันใดล่ะ
อยู่เฮือนไม่ดาเป่า
เป่าบ่ จะเพิ่นจูดเทียนบ่
โดย
เจ้าปรุงลงบัดนี้เจ้าปรุงลงบัดนี้ วางลงเจ้าก็เอาเทียนเสียบบัดนี้
อ้าวเปื้อน
นี่
ไป
ของไผของมันเอาบัดนี้ เทียนเสียบเจ้าเห็นเพิ่นเฮ็ดแนวใด
เห็นไปเลยว่า
เฮ็ดแบบใด เจ้าจำได้บ่จำได้บ่
แบบนี้บ่ ตั้งหัว
ฮะ
เทิงพี่ลูก
เทียบพี่เน่
บ่เป็น
แต่ว่า
<laughs>
แค่มัน
หาเอาเสียบใส่ก็ได้แต่
เอียงอ่ะ
ที่เจ้าเคยเห็นนั่นแหละเพิ่นเฮ็ดน่ะเพิ่นเฮ็ดได้ซะ
เสียบ
เอียงอ่ะ
เจ้าเห็นเพิ่นเฮ็ดแม่บ่เคย
เฮ็ดให้แน่
เพิ่น
ได้แม่แห้งบ่เคยคนเจ้า
ดีไม่น่าเฮ็ด
อ้ายให้เดี๋ยว
เบิ่งอายเฮ็ด
เออ เอาออกก่อนบักละเอาออกจากถุงก่อน ยกออกจากถุงก่อนเอาถุงนี้ออก เออ มันสิเละ
กูบ่ติดตรงนี้เหรอ
มา เดี๋ยวเราเอาถุงออกก่อนวางลงบัดนี้ เอา
เออ
เสียบแบบบักง่ายฮะ
เสียบ
เสียบแบบนี้
เสียบเลียงเลียงกันไปแหละ
<laughs> ใช้บัดนี้กระไพเจ้า
เอาก็ไพ่เลยอ่ะ
<laughs> เอากระไพมาจูดแม่บัดนี้
ก็ไพ่บ่มี
เถ่า เถ่าใช้กับไผ
บ่ค่อยบ่ได้เอากับไผได้
ฮะเอาบ่มีกระไพแล้วจะเอาหยังปะจูดบัดนี้
ไปเบิ่งธงทานเบิ่ง
ฮะ
จับเด้
ตรงนี้ตรงนี้
ได้หลายหลายแม่ได้หลายแล้วขอบใจทุกคนเด้อบุญคำบุญชูได้มาเลี้ยงซอย คนทานขอ
หนึ่ง
ให้ได้ผล
สอง
ได้รับผลทานทานพ้นทุกข์ได้กุศลทาน
สามสี่
จักอันบักละเจ้าสิกินเบิดอยู่บ่นี่ฮะ
พ้นทุกข์ได้บุญลง เด้อ
หือ อีหล่าสิกินเบิดบ่
โดย
ป๋อโต
กินหมด
โพดโพเอ้า
ย่านบ่ได้ฮอดค่ำซะ
ว้านี่บักใหญ่ๆนี่ได
ย่านบ่ทันฮอดค่ำซะ
ป๋อโธ่
ก็เอา
มัน
พันลม
เมีย
จูดเป็นอยู่บ่
ก็เอาเมีย
ก็บ่ได้กินข้าวกินน้ำแล้วมื้อนี้กินแต่พิซซ่านี่แหละกินกับอันเค้กนี่แหละ
โอ้สุดใจและดีใจ
อ้าว
มันลวกมือเด้อ
จูดก็บ่เป็น
มันเจ็บ
ว่าแต่ลูก
เดี๋ยวเบิ่งจับมาละเด้ออย่าเพิ่นคุบเด้อ
จับเอาไป กับไผกันนะ
เอาเทียนอันหนึ่งนี่ก็ได้ นี่
เออเอาเทียนนั่นไป
นี่
แม่ก็บ่ฉลาด
ให้หมู่
คุบตัวจบ
เอาเป่าบัดนี้
อธิษฐานได้
อธิษฐานเจ้าอยากได้หยังในชีวิตฮะ
อธิษฐานเอาอธิษฐานได้บ่
อธิษฐานด้วยใจก็ได้
อธิษฐานเอา
ในใจเอานบมือนบมือนบมือ
ในใจนบมืออธิษฐาน
นบมือเบิดสองคนอธิษฐานเจ้า
นบเอา อธิษฐานเอาเดี๋ยว
เอาคิดเอาในใจเด้อเจ้าอยากได้หยัง
คิดเอาในใจเด้อ
เอารับตารับตารับตา
คิดเอายอมือ รับตาอธิษฐานเอา
คิดอธิษฐานเอาบัดนี้
อยากได้
รับตาบักละ
อธิษฐานเอาสิ่งที่เจ้าอยากได้ เอารับตา รับตาอธิษฐานเอา
ตั้งใจตั้งใจตั้งใจ
อธิษฐานเอาดีๆนั่งสมาธิลูก
เกิดมาเจ้าบ่เคยได้มี
อธิษฐานเอาเด้อ อย่าป้า อธิษฐานในใจลูก เฮ้ยเจ้าได้ลูกเจ้าได้ลูกละ เอาให้เพิ่นลิ้นเอาให้เพิ่นลิ้น เด้อ
อธิษฐานโดนเลย
โอ้ย
จัวรับเลยอ่ะ
คือสิเอาหลายอย่างแท้
คือสิเอาหลายอย่างแล้ว
จนได้รับเลย
ได้แล้ว
ถ้าพอใจแล้วเจ้าก็ยกมือขึ้นหัวลูก
เฮ็ดได้บัดนี้
เฮ็ดยก
เฮ็ดได้อันน่ะเพิ่นไปงานวันเกิดสมมุติว่าเป็นวันเกิดเจ้าเพิ่นเฮ็ดได้
เพิ่นเฮ็ดในได้เพิ่นเฮ็ดในได้เจ้าเห็นเพิ่นเฮ็ดในได้แม่ดา
อธิษฐานเลยเห็นอะไร
เฮ็ดได้ฉันเฮ็ดได้
อธิษฐานแล้วเฮ็ดในได้คือบ่เห็นอันนั้น
จุดเทียนเลยเห็นอะไรปะนี่
จุดเทียนเลยนะบ่เห็นเป้า
Happy birthday
กระเป๋าเหรอ
อะไรบ่เห็นเป้า
you
อะไร
ห้องเพลงได้ห้องเพลงได้ห้องเพลงเด้อ
อาจจะไม่ต้องจบ
เอา1 2 3
1 2 Happy birthday
Happy birthday to you.
you
เอาอีกเอาอีก
Happy birthday
เอาอีกบาทหนึ่ง
Happy birthday
Happy birthday
เอาเป่าบาดนี้เป่าเลยบาดนี้
ถูกเอา
มันยกจะเป่าเหรอ
ได้
ถือว่าวันเกิดย้อนหลังเจ้าเด้อ อีหล่า7
โดย
ปีหมูใหญ่8 ปีเนาะ
โดย
เอาเทียนออกบัดนี้กะ ตัดเค้กปันกันกินบัดนี้หมู่ผู้มาเบิ่งนำผู้ก็มี
โอ้ ย มีนำ ปะไว้นี่วะ
เออพาอาหารป้าใส่ถุงไว้ลูก
ปะนี่
นี่ใช้อันตัดมันอยู่หันใส่ถ้วยเห็นดิ
เอา
ตัดเป็นอยู่บ่
ใช้เป็นอยู่บ่
ตักเป็นบ่ลูกตักเป็นอยู่บ่ จักหน่อยหมู่มาเอ้ยมีเอ้ยมีไอ้กอด
โอ้
นี่อันตัดมันนี่เอา
ไม่ตัด
ตัดรถ
ตัดค่อยๆลูก
คอยตักกินได้ลูกเด้อคอย
ตัดเทละน้อย
กระตัด
ตัดเป็นเสียงคือผ้ามักหมูนี่บักล่ะ
อันนี้วะ
ให้แม่จะตัดก็ได้เอาให้แม่จะตัดให้เอา
โอ้
จะสิกินเบิดบ่
กินหมด
มด
ป้า
มันหน่อย
มันน้อยโพด
ป้า
จ้า เดี๋ยวบ่าวก็ย่านแล้วอันนี้
จืด
เยอะ
จับเล่นนี่
ยายเมียนจืดจืด
จับ
ยายเมียนดูเว้ยเฮียเลย
ถ้าบ่มีหมู่หลายเจ้าก็ตักกินโลดบักล่ะแล้วตัดให้แตะหมู่ก็ได้ตัดให้แตะหมู่ผู้มาหมู่มาเบิ่งนำมา
กินจะก้อนลูกแล้ว
แล้วก็เจ้าก็เอาบ่วงตักกินโลดจังสบาย
เจ้ากินโลดให้เจ้าค่ะ
พากันกินชูมีตู้กินน้ำแม่นั่นแหละ
ยินเลยลูกตาลูกจะเอาดิ
พอแล้วลูกเจ้าตักจานหนึ่งก็ได้ป้าไว้แล้วตักกินจานหนึ่งก็พอให้เจ้าหันตักแต่บ่ต้องเอาออกหลายลูก ฮะเวลาจากบาย
ที่ถ้าเบิ่ง คนกินว่าแซ่บนี่นะถ้าเบิ่งก่อน สิแซ่บสมอยากอยู่บ่
เอาของนี่ค่ะ ของไม่รู้
ให้เอาบ่วงซักแล้วให้หมู่นั่นน่ะหมู่มาเบิ่งหั้นนะ
ตักให้นั่น
เจ้าก็ตักกินมัน
เค้กได้ก่อน
กอดเลยกอด
เจ้าก็ตัดแล้วก็กิน
เอ้ยแม่เอิ้นเอาเอ้ยแม่ไว้
ไล่ไก่ มึงเป็นสิตัด
กินเบิ่งดูหาพิซซ่าเจ้า บี้กินรส
เย่ลูกที่ได้ตัก
บี้กินรสมันมีเสียงอยู่นี่นะ
ลูกตา
มันเพิ่นแหกกันอยู่บี้กินรสบ่ล่ะคืออีหล่ะคือกินขนมปัง กินเบิ่งดูว่าแซ่บ
ครับ
แซ่บบ่โอ
โดย้ กดบ่เคยทอด
กินรสกินรสตามสบายตามสบาย ตามสบายเลย
มา
โอ้เกือบ
ก็ของลูกมา
อีหล่าเดี๋ยวใส่กินน้ำเอื้อยละ
ตัก
นั่งกินน้ำเอื้อยลูก
ตัก
อ่ะ
นั่งกินน้ำเอื้อย
เปื้อนมาแล้วน้ำเผ็ดเอ้ย
บ่เป็นหยังแล้วจังอาบน้ำ
<laughs> บ่เค้กเปื้อนมาแล้วลูก
กินอิ่มก่อน
ให้แม่ตักให้ ตักไว้ให้ไอ้เมย์ตักให้ไอ้ก๊อตอี
เพื่อก็ อาบน้ำ
เออ
เฮ้ยไอ้ก๊อต
ตักให้ไอ้ก๊อต
ไอ้ก๊อต
อายยังฟ้องไก่อยู่ลูก
เคยได้เป่าอยู่บ่
โอ้ย
ฮะของเจ้าของนะเคยได้เป่าบ่
เป่าอยู่ห้องเวลาก็มัวสาวคุณลูก
เป่าอยู่เฮือนแม่ดาก็เฮือนสาวพี่โน
เป่าของคนอื่นบ่
ของเพิ่น นั่นแหละ
ของเจ้าของยังบ่เคยได้เป่าบ่
โอ้บ่มีแล้วบ่เคยได้เฮ็ดจักเทื่อ
โดย
ดีใจอยู่บ่อีหล่ะ
แล้วบ่มีคนจนโดย
โดยนี่
บอกได้ไหมลูกเบิ่งกล้องคุณลูก
เข้าใจหลายด้วย
เดี๋ยวได้หลาย
โดยขน้อยขอบใจหลายๆเด้อ
เข้าใจหลายด้วย
โดยเอากิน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 แล้วต้องสิหิวพี่น้องไอ้ตักกินโลดอีหล่ะ
ถ้ากินลูก อายมาจนตักให้ ไอ้เมย์นะ โอ้ย
แล้วเดี๋ยวปั่นหมู่กินน้ำเด้อบัดหมู่มาดินน้ำเด้อ
โอ้ย
กินดีๆลูกนั่งดีๆอ้ายนะ
โอ้ดีใจจังใหญ่เนาะแนวนี้เนาะ
เค้ก
เค้กบ่อันนี้
เค้กนี่แล้วเค้กเพิ่นที่ว่าเพิ่นอยากฮะ
แม่ละบ่รู้จัก
อันนี้เค้กเป่างานวันเกิดอันนี้พิซซ่าเนาะ ยังเหลือหมากสตรอเบอรี่เนี่ยมันบ่มีบ่แม่นยามมันยามนี่ ซำนี้ก็โอเคแล้วติเนาะ
โดย
โอ้ย
<laughs> ยามหนาวผู้หมากสตรอเบอรี่แซ่บบ่อีหล่ะ กิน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 โลดกินหลายๆโลด ยังบ่ได้กินข้าวแลงอยู่มื้อนี้เบิ่ง
<laughs> ถ้าเบิ่งมาหมดบาทเดียวโธ่ <coughs> ชาขนมมื้อนั้นนั่นพูดละก้องละก้องค่ำปุ๊บหมด
เอาอวยพรเป็นอยู่บ่บัดนี้
เนี่ยอวยพรให้พ่อไว้
บ่เป็น
อวยพร แน่
<laughs> เป็นแต่ที่
<laughs> โอ
เคยเฮ็ด้ บ่เคยเฮ็ดจักมือ
บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
ย่อมือขึ้นขน้อยขอบใจละลายเด้อพ่อเด้อนี่
เอาให้แม่ตู้สอนอันนี้ เดี๋ยวเด้อระบ่าวสิบอกอันเงินที่ซื้อเครื่องที่ของมาในมื้อนี้น่ะ
ว่า
เป็นเงินของแม่น้อยอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นเด้อเพิ่นอยู่จังหวัดเชียงใหม่
ยังลูก
ที่ให้ซื้อมาให้เจ้ามื้อนี้ทั้งนมทั้งนี่แหละของพิซซ่าทั้งเค้กในมื้อนี้แหละ เบิดนี่ก็ประมาณ 1,000 บาทพี่น้องเอ้ย ประมาณ 1,000 กว่าบาทนี่แหละเบิดจังนี้เนาะ
เอาย่อมือขึ้นอธิษฐานให้ลูกเด้อลูก
เอาอันน่ะ อวยพรให้เพิ่นแน่ให้แม่ตู้บอกเด้อ
เอาเจ้าย่อมือขึ้น
โดย
แม่เนี่ยยังก็ชื่อแม่น้อยอ่ะ
แม่น้อยแม่น้อยโดย
อ้าวสาธุสาธุสาธุเจ้าศีลเจ้าธรรมเจ้าองค์พระธรรม
เอ้ยว่าน้ำไม่เฒ่าค่ะลูก
เพิ่นชื่อแม่น้อยเด้อพุ่นละเพิ่นอยู่พุ่นแล
ซื้อไม่น้อยเลยเพิ่นอ้ยู่
วเมืองนอกพุ่นละเพิ่นมีจิต
มาอยู่เนาะเพิ่นมีพิษ
เพิ่นมีพื้น
เพิ่นมีพื้นใจใส่แค่ซ้าย
ใจใส่ศรัทธามาโผดมาทานลูกหลานบ้านเมืองในที่อึดผู้ยากนี่แล้ว
ในทำเมืองลานบาง
ส่วนบุญส่วนกุศลเพิ่นทำไปนี้ขอให้บุญค้ำบุญสู่เพิ่นเด้อเพิ่นมาทานคนสุขให้เพิ่นได้กุศลเพิ่นทานคนจนให้เพิ่นได้บุญเหลือล้น
ตาลจนได้บุญล้น
ให้บุญค้ำบุญสู่เพิ่น
ในบุญกันบุญ ล้น
เกิดชาติใดให้เพิ่นได้เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรเพิ่นหั่งเพิ่นมีเป็นเศรษฐีมีมั่งคั่งมีดีได้
ถ้าตัดได้ ใช่ มีหวัง
ให้ได้นั่งกินนั่งทาน
เด้อ นางกินนางทา
ให้ได้เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทร
ให้เลยเป็นองค์โบใส่
ให้ลูกให้หลานให้บ้านให้เมืองให้ประชาชนให้พ่อให้แม่ให้เอื้อยให้น้องลูกหลานของแม่น้อยเนี่ยแล้ว
หลาน เป็นพ่อให้เอ้ยลูกหลาน
ของทานเพิ่นก็มาโพดมาทานในมื้อนี้สา
ทาง บุญมาในวันนี้
สาธุเนาะ
ธุให้บุญค้ำบุญสู่เพิ่นเด้ ออาสุอาสาธุสุขังพลังมันยืนมันยืนเด้อแม่เด้อพร้อมด้วยพ่อนี่แล้ว
โด ย โด ย เอาโดย
เพิ่นออกเหือเถือแหงมาโพดมาทาน
โดย โดย
เพิ่นก็มีใจใส่ศรัทธามาโพดมาทานมาสดมาช่วยพวกผู้ข้า
<laughs> โดย
ก็ขอให้เพิ่นหั่งเพิ่นมีเด้อให้เพิ่นเป็นเศรษฐีมีมั่งคั่งมีดีได้ให้เพิ่นพุทธได้กุศลให้
สาธุเนาะ
ล้นให้เพิ่นได้นั่งกินนั่งทาน
โดย
หั่งมีดีได้ล้นให้เหลือความใช้ความสอยของเพิ่นเพิ่นคิดมาหาหยังก็ให้เพิ่นได้สมมุ่งมา่ปรารถนาโดยเถิ
ปรารถนา
สา
ดสาธุสุขังพลังมันยืน
ธุเนาะ เอาโอเคบัดนี้กะละบ่าวเมื่อปะได้บัดนี้เด้อ
โดย
โดย
มันค่ำแล้วละบ่าวซื้อแล่นมาแต่สวรรค์ผู้ซื้อมาให้เจ้า
โดย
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 <laughs>
ลูกขอบใจหลายๆเด้อพ่อเด้อ
ใจหลายพอเด้อ
มื้อหน้าละบ่าวสิแวะมาหาใหม่อีกเด้อ
โดย
โดยว่าได้โดยได้เห็นได้โดย
ว่าในใด
โดยเอากราบงามๆก่อนนบงามๆ
กราบงามๆให้พ่อก่อน
เอาไม่ตู้ก็เซาไวๆเด้อเป็นบ่สบายก็ได้โดยให้ดีเซาไวๆ
สาธุสมพรป้า
เอามื้อหน้าสิระบ่าวสิแวะมาดินน้ำอีกเด้อ
โดย
โดยเอากลับก่อนบ๊ายบายก่อน
ขอบใจหลาย
เอาระบ่าวเมื่อก่อน โดยกินบ่เบิดก็ใส่ตู้เย็นไว้เด้อ โดย โอเคพ่อแม่พี่น้องนี่บ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะ ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางแม่น้อยเนาะพี่น้องเนาะอยู่ทางฝั่งไทยพู้นแหละ เพิ่นได้ฝากเงินมาให้บ่เตียง ให้ปล่อยสัตว์แต่ก่อนนั่นแหละพี่น้องนี่เนาะรุ่นไปปล่อยกับบ่จันแหละแต่ว่าเงินยังเหลืออยู่เงินของเพิ่นพี่น้องเอ้ย บ่เพิ่นก็เลยว่า แบบอยากซอยเด็กน้อยเนาะผู้กำพุงกำพร้าพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็คิด เห็นน้องเราเนาะ ก็ได้ซื้อมาให้เพิ่นสมความตั้งใจเราที่เราตั้งใจไว้ที่เราอยากกินที่เราอยาก ได้เป่าเค้กเนาะพี่น้องเนาะถือว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตของเรากับพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าความรู้สึกของคนเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ เห็นหน้าแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขก็ แค่นี้แหละเนาะพี่น้องเนาะดีใจนำบ่เตียงก็ได้ เพราะเราก็บ่เคยได้บ่เคยกินบ่เคยเห็นนะพี่น้องเอ้ยเคยเห็นอยู่เนาะแต่ว่าบ่เคยได้เป่าได้ย่านเป็นของเจ้าของหั้นนะพี่น้องเอ้ยบ่แตกต่างกับอันน่ะเห็นหมู่ขับรถแล้วก็เห็นแต่ของหมู่เจ้าของบ่เคยได้ขับเจ้าของบ่เคยได้ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ บ่เตียงก็ได้ตัดสินใจซื้อให้เราแล่นมาตาในเมืองพู้นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เนาะเพื่อให้ เราอันได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาสม ใจที่เราอยากได้พี่น้องเอ้ย อีหล่าน้อยเนาะ เอา ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทั้งแม่น้อย ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข สุขกายสุขใจไปตลอดชีวิต นอนหลับให้ได้เงินหมื่นเนาะ ตื่นให้ได้เงินแสนเนาะ เจ้าให้มาส่ำใดขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่า สาธุพี่น้องเอ้ย เอา สำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อ พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะ